โอเคครับผมก็อยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ID SV ที่ 419 นะครับ ก็เป็น ID Sonic ตัวละครที่หลายคนชอบแล้วกันนะ ก็แบบตั้งแต่มีกระแสมาตอนกาโร่นี่คือดีมากโซนิกก็น่าจะเป็นอันดับ 2 เลยนะ ที่แบบคนต้องการมากนะครับผมอ่ะไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง โอเคเริ่มที่พลังนะครับอยู่ที่ล้าน6เลเวล79 อันดับรัดประลอง 223 ครับ อันดับพลัง 664 ผ่านด่าน 521 ตัวละครสุดแกร่ง 477 กิวอันดับ 28 SSR นะครับผมก็มีโซนิก พูลิพริสเนอร์ ราชาใต้ดินดาร์กชายแทงท็อปมาสเตอร์คาบุโตะจักรพรรดิเด็กวัคซีนแมวครับผม ตัวละครระดับตัวละครอะไรล่ะ ของดองเบอร์นะครับช่วงนี้ โอเคก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ต่อไปเป็นโซนิกนะครับผมไอเทมอยู่ที่2ตา2นะครับเป็นเซตโจมตีความเร็วนะครับผมโอเคต่อไปเป็นเด็กนะเป็นเซตความเร็ว โจมตี HP มีหมดอะไอเทม2ตา2ดวงไอเทม2ตา2ครับเป็นเซต HP แทงท็อปมาสเตอร์เป็น HP ไอเทม1ตา2โอเคบอลทองอาวุธ3ดาวตา2นะครับเป็นเซตโจมตี โจเซ่ร่างแรกเอาดิ โจมตีเหรอ เรียกได้ว่าเอามา ใส่เพื่อความหล่อเท่เหรอ เอาดิมา ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ หลักๆประมาณนี้นะ ดวลใน PVP ดีหรือเปล่า ดวลใน PVP ดูแล้วกันนะครับผม โอเคเราพลังอยู่ที่ ล้านเดียวเราจะสู้กับ4ล้านก็ยังไงยังไงอยู่นะ โอ้โห แล้วเรามาอยู่อันดับที่200เลยเหรอเนี่ย แบบนี้หน่อยเบาๆก่อน ขอเบาๆก่อน ไม่มีบัฟความเร็วก็ไม่กลัวนะครับ หรือเปล่า โอเคฝังสี่เงาครับผมชึบชับชึบชับ เรียบร้อยครับผมจักรพรรดิเด็ก อะตอมิกกัดอะตอมมาแน่นอนว่าต้องโดนสะท้อนไป โอเคโดนสะท้อนไปนิดหน่อยครับผมเด็กตัวแขนโอรมาน บทขยี้ไป2ตัวพร้อมกับสตันด้วงไปสวยงามครับผมหน้ากากแหวนอันติใส่บอลทองบอลทองไม่รอดครับผมตายไปเลย พายุนรกครับผมฟูบุกิ โดนสะท้อนไปนะ โดนสะท้อนไปนะครับบีสคิงอติแน่นอนก็ต้องโดนสะท้อนไปอีกครับผม แล้วก็หมัดฮุกอาชูราไป หมัดฮุกอาชูราทีนี่ค้าง โอเค โจเซ่เตะติดสาหัสครับผมด้วง เข้าสู่รอบที่2นะครับโซนิกฝังสี่เงาไปชึบชับชึบชับไม่รอดครับผมอะตอมิก เด็กรัวแขนโอรมานไป รอบนี้จะตันด้วงได้อีกหรือเปล่า ยังตันด้วงได้ครับพร้อมกับบทขยี้หน้ากากหวานอันติโอ้โหรอดปะเนี่ย โอ้โหรอดอยู่นะครับน่าจะรู้ผลแล้วแหละ รู้ผลแล้วนะครับผมหน้ากากหวานคงแบกไม่ไหวโดนสะท้อนไป ตุ๊บนิดนึงนิดนึงมาทุกอาชูราครับโดนบทขยี้แบบนี้แรงแน่นอนแต่ไม่ตายนะครับ ดาร์คชายตีธรรมดาเก็บไปนะครับเข้าสู่รอบที่3ครับผมฝังสี่เงา ชึบชับชึบชับโอ้โหเหลือแค่ด้วงตัวเดียวเท่านั้นนะครับเด็กโรยแขนโอรมาน โอ้โห stun ขนาดนี้ stun ทุกรอบขนาดนี้ก็เกินไปนะครับด้วงไม่ได้ออก skill อะไรเลย เราโดนสะท้อนนิดหน่อยนะแล้วก็รอบที่4ครับผมฝังสี่เงา สมแล้วที่เป็นโซนิกนะครับ แต่เหมือนดาร์คชายจะไม่มีของแต่เราเอาลงทีมป่ะ เราต้องเอาแทงท็อปแม็กสายฟ้า แม็กสายฟ้าน่าสนใจนะ แต่คอเราไม่ครบนี่ เอาคอเราไม่ครบเหรอเมื่อกี้ที่เล่นไป ไม่ได้สังเกตอะไรเลย เอาเราต้องเอายุงไป โจเซ่กับแม็กสายฟ้าเหรอ เอาแม็กสายฟ้าลงแล้วกันเอาแบบ stun รัวๆแบบเนี้ยอ่ะโอเค ก็ลองดูว่าจะไหวหรือเปล่า ร้าน4มีบาคุซันมีเกลวินเอาดิลองสู้ดูก็ได้นะครับผมขอแค่ฝังสิ่งเงาใส่เกลวินตายอ่ะ มาขอ speed โซนิกเยอะกว่าเกลวินคือจบเลย ฝังสี่เงาโอ้โหลาก่อยครับผมเกลวิน เท่านี้เราก็น่าจะสู้ไหวแล้วนะครับเด็กรัวแขนโอรมานมา โดนบทขยี้ไป3ตัวโอ้โห มือมีดขุมนรกใจเย็นนะบาคุซันใจเย็นโอ้โหใจไม่เย็นแล้วนะครับผมตายไปเลย เด็กรัวแขนโอรมานไปเหมือนกัน บทขยี้ไป3ตัวเหมือนกันนะครับ ทัตสึมากิมาครับผมพลังจิตทะลวง โดนสะท้อนไปนะ สะท้อนไปหน้ากากหวานอันตีเสร็จจักรพรรดิเด็ก โหไม่รอดครับผมจักรพรรดิเด็ก หมัดฮุกอาชูรา โอ้โหจะไหวปะเนี่ยตีบทขยี้โดนสะท้อน เรียบร้อยครับผมยุงเราเนี่ยเรียบร้อย รอบที่2ครับผมฝังสี่เงา โอ้โหเจอมือมีดขุมนรกนี่คือจบเลยปะเนี่ยเด็กรัวแขนโอลมาน ตันดวงได้แต่ดวงไม่ตายโดนสะท้อนไปมือมีดขุมนรก เฮ้ยอุ้ย ยังได้อยู่นะครับผมแต่บาคุซันมันก็จะกลับมาดิประเด็น ถ้าดวงเรายืนได้อีกนิดนึงนะ ถ้าดวงเรายืนได้อีกนิดนึงอ่ะโอ้โหเสียดายอ่ะเหลือเลือดนิดเดียวเองอ่ะ โอ้โหเด็กรัวแขนโอลมาน ขอจัดทีมใหม่ได้ปะเอาตัวไม่ย่อท้อมา โอเคไม่เป็นไรยืนไหวอยู่ แต่ไม่ใช่โดนมือมีดขุมนรกแล้วตายก็ไม่เอานะครับผมรอบที่3ครับผม ฝังสี่เงาโอ้โห รู้ผลแล้วนะรู้ผลอยู่รู้ผลอยู่ เด็กรัวแขนโอลมาน อย่าตันเลยโอเคสวยงามไม่ดูสตันนะครับพลังงานเขาก็ไม่มีด้วยโอ้โห ยิ้มละตอนนี้ยิ้มละโซนิกร่างหนึ่งก็เท่านั้นนะครับผมมา รอบที่5ครับผมเก็บไปทีละตัวเลยฝังสี่เงา ชึบชับชึบชับโอเค เด็กรัวแขนโอลมาน โอ้โหไม่โดนตันสวยงามครับผมสมกับเป็นตัว SSR ที่แข็งแกร่งของเรานะครับเรียกได้ว่าหลบ skill ของเด็กโดยแล้วก็ไม่โดน stun อ่ะโอเคติดอ่างเลยเมื่อกี้ ปาดาบกระจายไปก็ตายนะครับ ใครเห็นก็เรียกว่าตาย โอเคมาอีกสักรอบแล้วกัน คนนี้พลัง4ล้านเราน่าจะสู้ไม่ไหวหรือไหว โอ้โหไม่ไหวอะ <laughs> ไม่ไหวไม่เสี่ยง2.5 ล้านโอเคทีม ปกติอยู่เอาตัวไม่ย่อท้อไปสักตัวป่ะ ไรเดอร์อะ ไรเดอร์ต้องลงนะ ลงไว้ก่อนโอเค ทัดซึ่งเมื่อกี้นะจะจับตายไปนะครับผมฝังสี่เงาไป ชึบชับชึบชับไม่รอดครับผมทัดซึ่งเมื่อกี้ ไรเดอร์ buff ความเร็วให้บอลทองจะเร็วไม่พออ่ะ โอ้โหอะตอมิกปาด โดนสะท้อนไปนิดหน่อยเด็กรัวแขนโอรมาน เป็นไงเป็นไงบทขยี้ไป3ตัวสวยงามครับผม บอลทอง ulti ต่อดีแหละก่อนตาย บทขยี้ไป4ตัวครับผมทั้งทีมตอนนี้เกือบทั้งทีมเลยเด็กรัวแขนโอรมาน ยุงเรานี่ไม่ได้ออกอะไรเลยนะหน้ากากหวาน ulti ใส่ไรเดอร์โอ้โหไรเดอร์มีไม่ย่อท้อครับผมเสียใจด้วยนะไม่ตาย แทงท็อปโอบรัดฟัดเวียง แรงเกิน ตายไปเลย บิดคิง ulti โอ้โหไรเดอร์เราตายละ โอเครอบที่2ครับผมฝังสี่เงา ชึบชับชึบชับอะตอมิกตายนะ เด็กรัวแขนโอลมานจะตันไปซะปะ โอ้โหไม่ตันนะครับแต่ติดบทขยี้อยู่ รัวแขนโอลมานอย่าตันเราเลยโอ้โหโซนิกเราโดนตัน รอบต่อไปไม่ได้ออก skill ถึงหน้ากากหวานจะตีไม่ตายก็เถอะ โอ้โหเสียดายอ่ะ เฮ้ยแทงท็อปทำไมแรงจังโจมตีปะเนี่ยแทงท็อปเซตโจมตีปะเนี่ย แรงเกิน เดี๋ยวอ่ะโอเค บอลทองออกเอาแทงท็อปเข้าจะเป็นยังไง ไรเดอร์แล้วเอาโซนิกมาจัดการหน้ากากหวานด้วยตัวปัญหาตัวหนึ่งเลยนะ โอเคน่านฟ้าได้น่านฟ้าลง ยุงไม่ได้ออกอะไรอยู่แล้วอ่ะแก้มืออีกรอบแล้วกัน จัดการหน้ากากหวานไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอ่ะฝังสี่เงา ชิบชับชิบชับโอเคเรียบร้อยหน้ากากหวาน บัฟความเร็วให้จักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเด็กโรยแขนโอรมาน บทขยี้ไปนะครับผมแต่แทงท็อปโดน stun โอ้โหแทงท็อปนี่มันตัว damage ชัดๆเลยนะครับโดน stun ไปดีแล้ว โดนสะท้อนไปทัตสึมากิมาแล้วครับผมพลังจิตทะลวง เบาได้เบาเบาได้เบาเอ้ยโอ้โหเหลือแค่4ตัว ก็เยอะอยู่นะ เด็กโรยแขนโอลมาน ไม่รอดครับผมด้วงไม่รอดแล้วการโจมตีของบีสคิงอีกอะ โอ้โห โอ้โหจบเลยแบบนี้ เข้าสู่รอบที่2ครับผมฝังสี่เงา โดนเด็กโรยแขนโอลมานมาก็จบแล้วนะเนี่ย โอ้โหน่าจะแพ้ไปนะ ยอม พลังห่างกันเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวเราไปตีบอสกัน โอ้โหด้วงก็มาบ่อยจริงๆ เห็นแล้วอยากได้มียาฆ่าแมลงหรือเปล่า ตีโกลิบัสไปการตีบอสก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม โอเคเราไม่ต้องใส่คอครบเหรอ ใส่ให้ครบเถอะนะ โอเคใส่ให้ครบหน่อย สายวัดดวงอีกแล้วนะปะเอาดิตัววัดดวงก็วัดดวง เอาโซนิกร่างหนึ่งลงไม่ได้ด้วย โอเคฝังสี่เงาดาร์คชัยไม่ต้อง ulti ครับผม ตัวที่ให้ ulti ก็2ตัวพอ เด็กโรแขนโอรมาน หน้ากากหวานให้ ulti ด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าอยู่ที่หลังอยู่แล้วนะ ดาร์คชัยตีธรรมดาโอเค หลินตีติดสาหัสหน้ากากหวาน ulti damage อยู่ที่ 660,000 นะครับ โอเคมาเข้าสู่รอบที่2ครับผมฝังสี่เงา damage อยู่ที่ 4,500,000 โอ้โหเยอะมากครับผมเดี๋ยวกดข้ามไปเลยแล้วกัน damage ที่ทำได้จะทำได้เท่าไหร่ครับผม52 ล้านนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ID นี้นะครับก็เป็น ID Sonic นะ โอเค ID Sonic ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
8 8.